หญ้าอเนกประสงค์นะคะ ทั้งกินทั้งเล่นในเส้นเดียวกัน <laughs> หนูแตม หนูแตม แตมตะละแลมแตม <laughs> ตัง อ๋อย่าไม่กระดุกกระดิกใช่ไหม ได้ จัดให้ ตกใจเลยลูก แต่นี่เล่นเล่นหนักกว่าตังอีกนะเนี่ย ดูหน้าแล้วไม่คิดว่าจะเล่นได้ขนาดนี้ หน้าตาเคร่งขรึม <laughs> เล่นกันเองแล้ว <laughs> ย่าไม่เกี่ยว <laughs> ย่าไม่เกี่ยวแล้วเล่นกันเองแล้ว <laughs> ถีบไปโดนกันไปถีบไปโดนกันมา เอาจริง <laughs> พูดถีบอีก ตังเอ้ย ไปลุย เปล่าถ่ายทำไม่เฉยไม่ต้องตกใจ กัดกันต่อไป เบาๆน้องตัวนิดเดียว เห็นคู่นี้ กัดกันที่นึกว่าหนูดูซูโม่อยู่ทุกทีเลยเอาไปหาเรื่องตอนนั้นต่อแล้ว
อารมณ์ค้าง
ไอ้แมวบอกอะไรวะ
ตัวแกอยู่นู่น นี่มันเข้าป่าไม่ลงแล้ว
อะไรเข้าป่าไม่หลง
ใช่
ดีมาก ตึงโป๊ะ นี่ก็ถ่ายอย่างเดียวไม่คิดจะห้ามแมว เจ้าตังเนี่ยจะโดนเอาจริงคู่เนี่ย เสียงดัง เอาจะปั้มก็ปั้มซะ เข้าบ้านไปแล้ว พี่ทำอะไรอะคะ